เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้นะครับบ้านพร้อมที่ดินกว้างขวางเลยทำเลดีใกล้แหล่งความเจริญใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับทำเลนี้หาพื้นที่กว้างๆเป็นของตัวเอง ก็ยากอยู่พอสมควรนะครับ แปลงนี้มีบ้านพร้อมอยู่หนึ่งหลังขนาด 96 ตารางเมตรครับขนาดพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านนะครับ 96 ตารางเมตร อยู่บนพื้นที่ดิน 1 งานกับอีก 39 ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องพร้อมโอนครับ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านติดบึงใหญ่ด้วยนะครับ ด้านหลังติดบึงน้ำขนาดใหญ่ลมโชยเย็นสบายตลอดทั้งวัน บรรยากาศดีมากๆ ทำศาลานั่งเล่นที่พักนั่งรับลมชมวิวตกปลาหลังบ้านได้สบายเลย ถนนเข้าออกสะดวกอยู่นะครับ ถนนดินตามรูปน้ำไฟสะดวกน้ำไฟพร้อม รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นก็ตามนี้นะครับ สนใจไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ แปลงนี้อยู่ตำบล คลองสวนนะครับ บ้านคลองสวน อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการครับ พื้นที่ถึง1งานอีก39 ตารางวา ใกล้นิคม ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพียบ อยู่อาศัยได้จริงครับ ไม่มโน ไม่เปี่ยวไม่ป่าครับ เหมาะกับการอยู่อาศัย ราคาเปิดมาที่ 3,200,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจสามารถสายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ ด้านหลังนี่ครับ บึงน้ำขนาดใหญ่เลยทีเดียว ลมเย็นสบายโชยตลอดทั้งปี ไม่แออัด ไม่อึดอัดด้วยนะครับ สนใจก็สายตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ